ครับวันนี้เฮาก็ปลูกพืชผักกินเองนะครับ ที่สารคามครับมื้อนี้ เฮาก็ได้ผักมาหลายอย่างครับเฮ็ดแปลงผักเองเลยครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับ นี่ครับแปลงผักเฮา ท่านได้เฮ็ดศาลาครับ ก้นหลุมไว้แล้วครับแต่ว่าท่านได้เฮ็ดครับศาลาครับ พริกจินดาเฮาเอามาใหม่ครับพริกจินดาครับเอ้ยแซ่บๆเนี่ยถ้าใส่อ่อมหนูครับ อ่อมหนูตำบักหุ่งก็ได้ครับนี่หลายๆครับ ครับมื้อนี้ ผู้ซอยเกษตรเฮาก็ มาก้นหลุมไว้ท่าแล้วครับ พี่เอกลินพาทัวร์เฮาครับ <laughs> พี่เอกลินพาทัวร์เฮาครับ นี่ครับเฮาสิลงบักพริกครับ มื้อนี้เฮาก็ ย้ายไปแล้วครับผักคะน้าก็มีครับผักคะน้าผักกวางตุ้ง นี่ครับ น้ำเฮาก็สิเอาใน บึงแวงครับ เพราะว่าอบต.เฮามันน้ำล้อมรอบครับเป็นเกาะครับ เกาะกลางน้ำเด้อครับพี่น้อง เข้าได้ทางเดียวครับ แปลงนี้เฮาก็หว่านแล้ว ครับ งามแล้วครับงามแล้ว ติดแล้วครับผัก ตรงเบอร์ครับ พี่เอกลิ้นตูดมือเฮากำลังสิปลูกครับ เฮาสีกออกได้อีกอยู่เด้หลายๆต้นอยู่เด้แม่นี่
ครับ มันได้หลายต้นอยู่ดิ
อืมว่ามันเอาลงหมดอันนี้
กลุ่มละต้น
ได้บักหลายคุ้มพุ่นละนั่นย้ายมันใส่ลวดคุ้มมันข่อยก้นไว้หลายๆนั่น เอาบักพริกลงหมดเลย นี่ล่ะเนี่ยอันอันใดก้นผมก้นไว้เอาบักพริกลงหมดสูตรหลุมโลด ทั้งหลังเขาจังใส่บักแหนบแหนบเอาก็ได้ดอก ครับคันเกิดขึ้นมาเนี่ยเต็มที่ครับจักมันปลูกกันหยังเนี่ยครับ ในผักก็หว่านลงไป <laughs> เรื่อยๆครับพี่น้อง เอาสิมาหาตะไคร้กันครับ ตะไคร้ไปแปะบงปลูกด้วยครับมัน อ่าพี่เอกลินเฮาพามาครับ หน้าผู้ใดลูกพี่
ไอ้ ผู้เอื้อนไอ้แป๋ว หน้าพญานายน้องไส้
แต่นั่นติ
แม่นครับ
ตะไคร้ใส่ตะไคร้
ตะไคร้อยู่น้ำกัน
เขาจังไดบัดนี้ มุด
มุดเป็นเป็นคว้าง ขวดยางไรครับเจ้า
มุดเข้าไปติ
คือพอไปได้อยุ่น
เสียมไปพร้อม บ่ได้มาลักเลยครับ ขอเพิ่นแล้วครับ สกายแล็บเฮาครับ รถประจำตำแหน่งครับ ไปได้เสียมแล้วครับพี่น้อง บูไปครับ บูไปครับ มันดีดตาเลยครับ โอ้ปลาไผ่
กล้องวงจรปิดเพิ่นโอนลื้อหนีไปบ่
<laughs>
ลื้อแล้ว
เออดีแล้ว
ขึ้นไปไว้ข้างล่าง
นี่เฮาก็ได้แล้วครับเออ เต็มร้อยเลยครับพี่น้อง พืชผักเฮาสิไป ปักชำครับไปปลูกครับ
มาแกงไว้ด้วย
ปลูกผักกินเองครับบ่ต้องเรียนเข้าไปในบ้านครับบ่ต้องเรียนมาพี่นะครับ บัดดอนบ้านเก่าครับ ดอนบ้านเก่า <laughs> นี่นะผู้ใดกลับบ้านเก่าก็มากลับบ้านเก่านี่ครับบัดดอนบ้านเก่าครับ ไปเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง ลากเข่ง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 ไปแล้วครับพี่น้อง
บอกว่าต้อยเอาเลยว่าซั่นโอ้ยกระลอกกินเครื่องนึงว่าซั่น
อืมบักฮวงอ่ะ
นี่สุก
<coughs> หน้ามายศักดิ์สิ
เอ่อ
หน้ายายไป
สองหน่วยหมดเลย
วันนี้เขาสิไปไสครับ
หาคอปร่าครับ
เอาเรียนน้ำครอบลาครับ พี่ชายครับ
ไปเบิ่งโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นมีเศรษฐกิจพอเพียงครับเพิ่นเลยสิไป เบิ่งเกษตรกรว่าเขาเจ้า
เยี่ยมยามเพิ่น
เฮ็ดอิหยังนะครับมื้อนี้ ว่าเลี้ยงกบเลี้ยงเก็บแม่นบ่มันมีแต่เขียนขากว่า
เพียง
<laughs> กบกินหมดแล้ว ได้เขียนขากขยอขยะบ่ไหวเด้ครับ โอ้ทางเฮฟวี่ขนาดเด้ครับทาง ไปเนาะ ใจมันรักครับ ไหน เลยครับ คว้างใส่ไก่ตัวนี้เนาะ คว้างใส่ไก่ครับ น้ำมาถึงครับ ก็เล่นน้ำได้ดีครับทางออกดีๆ เกษตรกรเล็กๆครับ โอ้นี่เด็ดๆใบยี่หร่าไหม เออใบยี่หร่า แปะตำปึงครับบักมูฮุง
โอ้ยหัวหน้ามาหามาหาเจ้าไหม มาเรียนเนาะ
มาถ่ายสารคดี นี่ครับโอ้มีหอนหมักน้ำต่อครับ ครับเอ้ย มาหวัดดีลูกพี่ ครับครับครับโอ้ย เอาไปหาแลนลี่นะขวากไก่ไว้เด้ <laughs> มันถือกฎหมายแล้ว <laughs> เออหยอกกันซื้อดอกหยอกกันซื้อดอกลูกพี่ ปาดมางามครับแค่นี้ไหม โอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเออเธอ แม่สาวหน่อยไหม มาอยู่กลางหุบเขาครับ หุบเขาปลาละเมาะ เออบักฮง บักฮงพี่น้องโอ้ตัวไหนไง เบิ่งครับพี่น้องบักฮง <laughs> ถ้าขนาดพี่น้องบักฮงครับบักฮง นะครับเอาไปหาย่างเบิ่งอื่นต่อครับ โอ้ห่มไผ่ครับพี่น้องห่มไผ่เย็นดีครับเออเนี่ย ห่มไผ่ โอ้เย็นเย็นเย็น แห้ง ออกซิเจนหลายครับออกซิเจน ออกซิเจนหลายครับช่วงนี้ แดดใต้ชิมครับ เอามาบ้านพี่เอกลินครับ อ่าพี่เอกลินแล้วก็เลี้ยงเงินครับ ปลายังลูกพี่นี่
ประกอบไปเก่งครับ
โอ้ โอ้มันดีแต่ปลาหมูมันตรงได้เห็นบ่
แม่นถึกรอบเด้นี่
เออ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  ให้จังสี่หย่อนไว้ไม่ได้ดึงได้บึงได้บ่
มันร้อยลง ร้อยลงอยู่
ค่าใช้จ่ายเท่าใดนี่สำผ่าเนื้อนี่กับ
สามร้อยห้าสิบครับ
ค่าเย็บพร้อมมันบ่
ว่าอันนี้ทางสื่อทาง YouTube ครับ
โอ้ปลาจังซี่ทาง YouTube
แม่น
สามร้อยห้าสิบ
แม่น
ว่าน่ารักเถอะวะคืออยู่คืออยู่
อาทิตย์ละเที่ยเปลี่ยนน้ำเที่ยหนึง
โอ้ขันยามเปลี่ยนน้ำเฮ็ดได้นี่
บดหัวครับไหลโจกแล้วนะ
ปลาอันนี้บ่ออกคือกันติ
บ่ บดหัวอันออก
โอ้ให้มันไหลน้ำไหลออกดัง
แม่นครับ
เออดีๆครับดีดีดีหวยสั่งให้ได้เด้อลูกพี่ <laughs> สุดยอดครับ แล้วเราบ่เฮา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์ไปน้ำเงิน
โอเคครับ
ผมเขา
บักนาวมีต้นไม้ใหญ่ครับบ้านพี่เอกลินเฮา ท่านได้แก่ตอนนี้
ผมไปปลูกสามต้นผมตอนไว้
นี่
เสียดายเลยไม่ทันแล้ว
เหล้าก็มีนะครับ มีเหล้าความโอ้เท่มีเหล้าความมา เอาเข่าใส่ทั้งนี้ติลูกพี่
แม่นครับตัวนี้บ่บ่เอาบ่ขึ้นแล้วครับเอาไปให้ให้เจ๊กมันน่ะ
<laughs> ไอ้เจ๊กก็ดิ เออเอาดีดีได้เงินเนาะอ่า